สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับผมบ่าวซิดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวซิดต้องขอโทษพี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อครับ กับเอฟซีทั้งในและต่างประเทศนะครับ ที่บ่าวซิดบ่ได้เฮ็ดคลิปลงช่วงนี้ครับ เพราะว่าบ่าวซิดลงเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวซิดก็มีโอกาสได้ขึ้นมาเบิ่งเห็ดครับ เพราะว่ามื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเห็ดบดออกครับ ก็เลยขึ้นมาเบิ่งครับพี่น้อง มาลุ้นไปนำกันครับว่ามื้อนี้สิเป็นตาได้อยู่บ่ครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง มาก็เจอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกระด้างแล้วครับ แม่นหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ นี่ครับ บ่าวซิดก็ต้องขอโทษสู่ผู้สู่คน เอฟซีทุกท่านนำเด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่าวซิดลงเกี่ยวข้าวก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ นี่อีกครับพี่น้อง เพราะว่าขอนเก่าขอนเดิมครับ มามื้อนี้ก็ได้ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งดู บ่าวซิดคิดว่ามันออกหน่อยครับ หลายพอสมควรอยู่ครับ ขอนนี้ก็ได้ครับ ต่อไปก็เป็นการเก็บครับพี่น้อง เริ่มแรกบ่าวซิดก็สิขออนุญาตเก็บใส่ถุงซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็ยังบ่ทันได้มีหยังฮองครับ ขอใส่ถุงซะก่อนครับ มื้อนี้มาแบบบ่ตั้งใจครับ บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาเห็ดบดครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็ได้ ก็อยากเอายากอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันออกหลายมื้อแล้ว โอ้ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ดบดนำบ่าวซิดครับ ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็เริ่มขอเก็บใส่ถุงซะก่อนครับ เพราะว่ากะยังยังบ่ทันได้เอาหยังฮองเลยครับพี่น้อง มาก็กะยังก็บ่เตรียมพร้อมปานใดครับ นี่ครับ โอ้ย ดอกใหญ่พร้อมครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่าวซิดลงเกี่ยวข้าวครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปปานใดครับ คิดบ่ถึงว่าเห็ดบดสิออกครับ ได้ยินแต่คนเว้า มื้อนี้ก็เลยขึ้นมาเบิ่งครับ ขึ้นมาแบบบ่ตั้งโตครับมื้อนี้ นี่ก็แม่นเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ใต้หินนี่ก็แม่นครับ โอ้ เอาบ่ได้ดอกอันนี้ โอ้ สองดอกสามดอกครับพี่น้อง บ่เอาก็ต้องดึง โอ้ โอ้ย เห็ดออกหลายมื้อ เสียดายขนาดเลยครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้มาครับ นี่ครับ นี่อีกครับ ส่วนมากมันก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ เห็ดมื้อนี้ก็ได้ พอดีสุกครับส่ำนี้ นี่ครับ สิเก็บขอนเดียวครับพี่น้อง ได้ส่ำนี้แล้วครับ นี่อีกขอนหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่าวสิทธิ์มาก็เห็ดมันออกหลายมื้อแล้วครับ มาก็ส่วนมากก็สิเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ หลายเห็ดก็ได้ ถือว่าออกหลายอยู่ครับ เพราะว่าเฮามาหล้าแล้วนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดออกอยู่ขอนทับ ขอนทับเห็ดครับ โอ้พี่น้องนี่ แม่นหมดแล้วครับข้างใต้นี่ นี่ครับ อันนี้บ่าวสิทธิ์ก็สิเก็บครับบัดนี้ เห็ดมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เห็ดมื้อนี้ก็ได้ ว่าเห็ดออกหลายมื้อแล้วครับ บ่าวสิทธิ์บ่ได้มาครับ นี่ครับ จะได้ก็ขอเก็บพวกนี้ซะก่อนครับ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ ดอกนี้แฮงใหญ่พี่น้องเอ้ย พี่ครับ นี่ครับ ยังบ่หมดเด้อครับพี่น้อง นี่ครับที่เก็บมาได้ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ เก็บครับพี่น้อง บัดนี้ ส่วนมากก็สิเป็นประมาณนี้ครับ เห็ดมื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ วันนี้เห็ดนี่ครับ ออกบ่หลายปานใดครับ รอบนี้ นี่ครับ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกระด้างทั้งหลายครับมื้อนี้ เพราะว่าบ่าวสิทธิ์มาช้าครับ นี่ก็ยังบ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย มันหาอยู่ใต้ขอนทั้งหลายครับ นี่ครับ เพราะว่าคนบ่เห็นมันครับ อยู่แบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง มันออก คนบ่ค่อยเห็นมันครับ มันอยู่แบบนี้ครับ จนเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็แม่นครับ แม่นหมดเลยครับนี่ นี่ครับ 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 ผลงานที่เก็บอยู่เดี๋ยวนี้ครับ ก็นี่อีกขอนหนึ่งครับ ขอนนี้ก็เป็นแบบนี้ทั้งหลายครับพี่น้อง นี่ครับ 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 บรรยากาศพื้นที่ที่บ่าวสิทธิ์หาอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนมากก็ช่วงนี้เห็ดก็สิออกอยู่แต่แคมห้วยทั้งหลายครับ เบิ่งดูพี่น้อง นี่ครับ มันออกในเหง้ามันครับ อันนี้เบิ่งดู เป็นเห็ดกระด้างหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวสิทธิ์บ่ได้มาครับ เห็นแล้วก็ต้องเก็บครับบาดนี้ จั่งใดก็ ถ้ามันแห้งแล้วก็เก็บไว้ได้หลายมื้ออยู่ครับ นี่ครับ ถึงเห็นแล้วบ่เก็บ คนอื่นเขามาเขาเห็นเขาก็เก็บคือเก่าครับพี่น้อง นี่ก็เป็นประมาณนี้ครับ เห็ดที่เห็นแล้วบ่ได้เก็บครับ นี่ก็แม่นครับ เป็นเห็ดกระด้างหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่อีกขอนหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้พอดีเลยครับ พอดีงามเลยครับ อันนี้ นี่ครับ พอดีสวยๆ เลยครับ พอดีสวยๆ เลยครับ อันนี้ นี่ครับ นี่ครับผลงานที่เก็บ ก็ประมาณนี้แหละครับ เบิ่งดูพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย นี่อีกขอนหนึ่งครับ ขอนนี้ก็ได้ ดูดอก ป๊าดโธ่ พี่ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ หนาๆ ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ ออกบ่หลายครับ ขอนนี้ก็ได้ ผลงานของมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เห็ดก็ได้ เพราะว่าบ่าวสิทธิ์ก็บ่ได้มาหลายมื้อครับ ก็ต้องขอโทษพี่โทษน้อง ขอโทษเอฟซีทุกท่านนะครับ ที่บ่าวสิทธิ์บ่ได้เฮ็ดคลิปลงครับช่วงนี้ เพราะว่าบ่าวสิทธิ์เกี่ยวข้าวครับ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้อง ฝากเอฟซีทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามให้บ่าวสิทธิ์นำแน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ